มันก็อยู่ในเรท105ไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้มันจูนกล่องเลยได้ปะ
ได้หมดนะก็ทำแรงได้ปกติก็เหมือนเวฟปกติ ก็ทำแรงได้เหมือนเวฟทำลูก
ผมทำดีๆเนาะ เดี๋ยวทำหมดตัวมันเครื่องพัง เปลี่ยนแนวเลยรถแต่งละ
อันนั้นเราไม่ได้ทำเครื่องเลยนะมันไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่อง มันแตก พอทำมัน
เนียนป่ะ
ไป
เนียนป่ะเราไหมสีดำด้วยอ่ะ ยัง ย้อนนี่เนียนป่ะล่ะโทษทีพี่ ดำอ่ะ
เนียนเนียนเนียน
เดี๋ยวล้อหลังมันข้างนอก ไอ้แล้วเมื่อเย็นรถโคตรติดแล้วแม่งทำตลาดคนเดินกัน
อย่าซื้อรองเท้าไปของรองเท้าวิ่ง
มดเดิน
มันลิงอยู่นะไม่เปิด
เจ๊ง
แต่หลังไม่เนียนนะหน้าเนียนแต่หลังไม่เนียนนะ
หลังก็เปิดดีกว่า ผมไม่ได้มีตังค์นะครับ
เป็นของที่ตั้งใจครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีลพบุรีก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถครบถ้วนถูกต้องครับโปรดเลือกจอดเทียบในชานชาลารางที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนเที่ยวขึ้นไป51รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ครับปลายทางสถานี เชียงใหม่ครับมีตั๋วใช้ไปกับขบวนรถออกจากที่หน้าขบวนรถตามหมายเลขที่ระบุไว้ภายในตั๋วนะครับ ผมให้มาออกจากสถานีลพบุรีไปแล้วอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารสถานีนครสวรรค์สถานีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกหนองตม พิชัยอุตรดิตถ์และสถานีปลายทางสถานีเชียงใหม่ครับเดี๋ยวไปลพบุรีมาของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางครับ
เดี๋ยว
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสครั้งถัดไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกที่นี่สถานีลพบุรีขอบคุณครับ Attention please welcome to Lopburi Station. Wish you long in for repeated train. And for number South Thailand and State and your and hope to serve you and thank you.
พูดเลย